เนี่ยหมู่เจ้าว่าคักบ่พุ้นนะ ปุ้ย งามขนาดเลย อุ้ย สวยพุ้นนะ ซาบลาบอยู่พุ้นนะ พี่น้องเอ้ย เป็นตับๆ อยู่พุ้นนะ อุ้ย ยาวเป็นแถวเป็นแนว ปาด มา มาเก็บกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดจริงๆ ค่ะ สุดยอดอลังการงานสร้าง แจ็คพอตอีกแล้ว แจ็คพอตอีกแล้วจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า อุ้ย ยังนั่งงงในดงเห็ดดำดงร้อยล้านดอกพุ้นนะ หมู่เจ้าแนมไป ซาบลาบมีแต่เห็ดพุ้นนะ พี่น้อง ปาด แนมจังสีบ่คักพ่อแม่พี่น้อง ต้องมาเบิ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่งชัดๆ เลยจ้ะ คักขนาดพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อุ้ย สุดยอดอีหลีจ้ะ <laughs> คักแฮง คักคัก เนี่ยหมู่เจ้าว่าคักบ่พุ้นนะ ปุ้ย งามขนาดเลย อุ้ย สวยพุ้นนะ ซาบลาบอยู่พุ้นนะ พี่น้องเอ้ย เป็นตับๆ อยู่พุ้นนะ อุ้ย ยาวเป็นแถวเป็นแนว ปาด มา มาเก็บกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดจริงๆ ค่ะ สุดยอดอลังการงานสร้าง แจ็คพอตอีกแล้ว แจ็คพอตอีกแล้วจ้ะ ดงร้อยล้านดอกนี่มันสุดยอดอีหลีพุ้นนะ เบิ่งขา ปาด เทิงขายาว เทิงอันนี้ โอ้ย สุดยอดเลย เก็บสิคะ รออะไรอยู่เนาะ เก็บเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้นนะ ขายาวขนาดเลยแหม ขาเจ้าทั้งยาวเหลือเกินพุ้นนะ แต่ว่าขายาวเก็บมากก็กรอบแหม กรอบ เพราะเห็ดยังอ่อนอยู่เนาะ ก็เลยกรอบค่ะ เดี๋ยวดอกหนึ่งมันบ่ดี เอาถิ่มเลย เบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่งติละจ้ะ นี่ โอ้ย เน่าถิ่มก็มีนะคะ บ่เป็นหยังนี่ เฮาก็เอาแต่ดอกงามๆ เพิ่นเนาะ ปาด หมู่เจ้าเบิ่งนี่ งามขนาดเลย สวยเหมือนดอกไม้จริงๆ ค่ะ พุ้นนะ เหลืองอุยหุย สวยงามขนาดเลย ปาด สุดยอดอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ สุดยอดกันยังวะ งามขนาดเลย โอ้ย นั่นหักซ้ำ มันกรอบ พุ้น นี่ บุ้ย หม่องนี้สุด สุด สุดอีหลีเลย หม่องเนี่ย สุดยอดอีหลีเลย สุดยอดความสวยจริงๆ จ้า เนาะ นี่แหม พุ้นนะ เบิ่งขาเรา โอ้ย เจ้าเอ้ย พุ้นนะ โพดโพเนาะ เนี่ย ดูขาเขาสิ ขาเหลืองสวยมากจ้ะ สมาคืองามแท้ละเธอ เกิดเป็นเห็ดดำสมาคืองามแท้พุ้นนะ มันสวยจริงๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เธอสวยจริงๆ จ้า งามอีหลีจ้ะ งามมาก เห็นบ่ พุ้นน่ะ เอ้ย เด็ดขาออกนำหน่อยนึง แต่ว่าก็ดึงให้หมู่เจ้าเบิ่งนำอยู่เด้อ แต่ว่าตอนเอาลงกะต่าน่ะ เด็ดขาออกหน่อยนึง บ่อยากให้ลาวไปเปื้อนกันคักอะนะ ดอกน้อยๆ บ่อยากเอาปานใดเด้ เพราะว่าเฮาเก็บใส่ใหญ่ละแหม พุ้นน่ะ เป่า อุ้ย โพดแล้วหมู่เจ้าเอ้ย งามขนาด สวยจริงค่ะ พุ้นน่ะ มาเบิ่งเด้อ นี่ โอ้ย ขาเทิงยาวเทิงอันนี้พุ้นน่ะ ป๊าด ขายาวมากค่ะพี่น้องขา ขายาวจริง เนี่ย เด็ดออกจั่งซี้หน่อยนึงเนาะ มันก็บ่ได้เสียหายหยังดอก ก็ลกให้เจ้าเบิ่งแล้วเนี่ย ถอนให้หมู่เจ้าเบิ่งแล้วเนี่ย นี่ พุ้นน่ะ อุ้ย อัวรัวงามคักพี่น้องเอ้ย สุดยอดของเห็ดแล้วจ้ะ งามสุดแล้ว งาม อลังการอีหลีพุ้นน่ะ ขายาว โคตรงามเลย งามจริงๆ เก็บคราวเดียวแบบสวยอะ แบบงามจริงๆ ขาเหลืองอุ้ยๆ เนี่ย เป็นที่นี่ เอาทางนี้เนาะ นี่เบิ่งติล่ะ ตัวนั้นน่ะเฒ่าถิ่มแล้วมั้งนี่ เฒ่าแล้วเน่าถิ่มแล้วนี่ บ่เอา เอาแต่เอาแบบนี้ งามๆ แบบนี้ นี่ นี่ นี่จ้ะ นี่ อ่อนๆ สวยๆ อย่างเงี้ย โอเคเลยนะคะ เนาะ งามหลาย เสียดายขึ้นเกิดมางามแต่เห็ดดำ ดอกนี้บ่เอาเด้อนี่ มันซ้ำน้ำ คือบ่ซ้ำ บ่ซ้ำ เอาได้คือกัน สุดยอดอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย ตอนหน้านั่นซาบลาบอยู่พุ้นนะ ค่อยๆ ค่อยๆ ใจเย็นๆ พาไล่ไปดอกพุ้นนะ นะ ต้องมุดนิดนึงนะพุ้นนะ เห็นบ่ ซาบลาบอยู่ โอ้ย งามขนาดจ้ะ มุดกะยอมเด้อจ้ะเด้อ โอ้ นั่น ขอโทษขออภัย ขากล้อง สวยเนาะ ดอกใหญ่ สวยจริงอะไรจริง อึ้งเลยพี่น้อง อึ้งในความงามของเห็ดจ้ะ เห็ดอันนั้น ปนมาดอกหนึ่ง กรอบคัก เห็นบ่พี่น้อง เห็นความกรอบของเพิ่นบ่ ลำขาลำจั่งใดจั่งใหญ่คักแท้ ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตทำลายธรรมชาตินิดนึง เพิ่นน่ะ เอ้ย บักงามหนึ่งจ้า บักสวยแบบสวยจริงๆ ค่ะ นี่ เห็ดสวยเราต้องเก็บสวยๆ นะคะ นี่เห็นบ่ ดูขาเขาสิเนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ว้าว ว้าวอีกก็งามอีกจ้ะ ออนซอนเนาะจ้ะเนาะ นี่ เว้ย เห็นนะ เจ้าเบิ่ง เรียงกันสาบลาบเนาะ สวยจริง เกิดเรียงกันสาบลาบ งาม <laughs> ให้ไล่รอบนอกก่อนเด้อ อันนั้นบ่แน่อาจจะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ไม่แน่อาจจะพาเก็บอีกในคลิปวิดีโอต่อไป คลิปนี้ขอเล็มตรงนี้ก่อน อันนี้นี่ขี้กวางเลยนี่พี่น้อง กวางมาขี้เหี่ยใส่ <laughs> กวางคือมาขี้เหี่ยใส่ ฮอยกวางเพิ่นผ่านมาจ้ะ เฮาก็อย่าไปเก็บเนาะ เฮาก็ข้ามไปนี่ เห็ดเยอะแยะ สวยจริงอะไรจริงจ้า สวยงาม พุ้นนะ เต็มอยู่ ฮอยกวางเขามาอีหลีจ้ะ ขี้กวาง ไม่เป็นไรค่ะ เก็บได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ คือเละแท้ตัวนี้ ไต่กะตานี่งามขนาดนี้ ลาวเอาก่อน สวยๆ ทั้งนั้น สองดอกนี่เบิ่งติล่ะ นี่มันก็ต้องเด็ดออกจังซี่นี่ เจ้าสิเอาไปให้หนักติคะ <laughs> แม่นบ่ พี่น้องว่าบ่ อันขี้ดินนั่น เห็นใจข่อยนี่เด้อ ข่อยยกกะต่านั่น เจ้าฮู้บ่ แอวข่อยเคล็ดย้อนอยู่เด้อ เด็ดออกหน่อยเดียว เจ้าบ่ได้เด็ดหลายดอก ก็เด็ดขาเพิ่นออกสิเนี่ย เนี่ย แต่ก็อยากถอนให้ขึ้นให้มาเบิ่งเข้าใจพ่อแม่พี่น้องที่มักในการถอนเนาะ ก็ถอนให้เบิ่งอยู่จ้ะ ถอนให้ดูอยู่ โอ้ย ยอมรับว่าเห็ดมื้อนี้งามอีหลี เห็ดหม่องนี้นี่งามคักจ้ะ สวย ไม่เคยผิดหวังจริงๆ ค่ะ ดงร้อยล้านดอกของเราเนี่ย เห็ดเยอะและสวยมาก ดอกใหญ่ดอกอวบนะคะ พี่น้องค่ะ นี่เห็นบ่ งามขนาดนี้ โพดแล้ว พุ้นน่ะ ข้างในในหลืบพุ้นน่ะ หมู่เจ้าเบิ่ง อุ้ย เนาะ ตาซ่อน แต่ว่าข่อยบ่มุดเข้าไปเอาคักปานนั้นดอก เห็ดเยอะแยะ ก็สิบ่มุดคักปานนั้นดอกจ้ะ เนาะ แต่ว่าหม่องนี้อดมุดบ่ได้ก็สิเอาอยู่นี่ นี่ มันงามนี่ เอาจักหน่อยอยู่ สวยอะ สักหน่อยหนึ่งนะ ล้างออกมานี่ ลงตะกร้าไปซะดีๆ นี่ นี่ แล้วก็เอาออกจักหน่อยเนี่ย จั่งซี้เนาะ โอ้ย สวยสวยพี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ มาเล็มเอาฝั่งนี่จักหน่อย โอ้ย นี่ มื้อนี้ว่าบ่มุด ได้มุด กลับบ้านไปต้องไปสระผม เพราะว่าเฮาได้มุด <laughs> โอ้ย เพีย งามขนาดเลยจ้ะ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าข้างในพุ้นเดี๋ยวสิเอาอัน ค่อยไปลุยกันในคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง เพราะว่ามาดามสิไล่เวิ้งนี่ ไล่เวิ้งนี่แล้วก็ย้อนไปไล่ข้างหลังอีก มันยังอีกหลายเติบ นี่ สวยเลือกได้ก็จังซี่ล่ะ สวยสั่งได้นะ <laughs> โอ้ย นี่เน่าจ้ะ เน่า เละก็จะเด้อ บ่เอานะคะ สิเอาแต่สวยๆ เนาะ ขาเหลืองสวยมาก นี่เห็นบ่ นะ ขาอวบๆ เหลืองๆ งามๆ เอ้ย โพดคักยังวะ นี่ สิพยายามเว้าให้หน่อยๆ ลงเด้อพี่น้อง เว้าแบบมัน เว้าดูเจ้าอย่าว่าข่อยบ่เมื่อยเด้อ ข่อยเมื่อยคักเด้ แต่ว่ามันเก็บมันก็ต้องบรรยายอะเนาะ บ่บรรยายก็จักสิว่าจั่งใด ข่อยก็เมื่อยเมื่อยเด้อ ข่อยเว้านี่บ่แม่นข่อยบ่เมื่อย เอานั่นจักหน่อยดู โอ้ย เปื้อนเบิดแล้วข่อย เนี่ย งาม หม่องนี้ล่ะ พอเอาได้บ่ เริ่มแก่จักหน่อยแล้วล่ะ เด็ดออก กลับไปบ้านเฮาค่อยบ่ได้ไปหญ้าอีกหลาย เฮ็ดอยู่คือกันนั่นล่ะ แต่บ่ได้เฮ็ดหลายปานใดเนาะ หาเอาสิก็ได้นะ สวยจ้ะ สวย เอาละ เดี๋ยวข่อยสิพาเขาไปมุดพุ้นนะ เดี๋ยวสิเฮ็ดหม่องมุดอยู่เด้อ เฮ็ดพื้นที่มุดอยู่ เอาหม่องนี้ก่อนจักหน่อยนี่ มันงามอะนะ กวางมาขี้แตกขี้สะขี้ทรายใส่ข้างๆ เห็ดนี่ <laughs> น้องกวางทำไมทำแบบนี้กับเห็ดสวยๆ ของเรา น้องกวางจ๋า เบิ่งดอกนี่ งาม เห็ดงามๆ ข่อย แต่ก็แอบแบบว่าซ้ำน้ำคักเด้อ เน่าจ้ะ มันเน่า มันเน่า มาเอาแถบนี้จ้ะ แถบนี้ย่นไปทางผุ้นเนาะ เบิ่ง พ่อแม่พี่น้องหมู่เจ้าเบิ่งเนี่ย เนี่ย เป็นปุ่มเป็นพวงเนี่ย เห็นบ่นี่ งามขนาดเนี่ย ดอกนี่เน่า เห็นบ่ ดอกนี่ก็ขึ้นราจ้ะ เละ ปาด เบิ่งดอกนี่ <laughs> ลาวเละบ่ ลาวยังแข็งอยู่ พอใส่ได้อยู่ ดอกใหญ่เอาไปตาก ตากดีนักแหละ ดอกใหญ่ๆ อะ มันบ่รอดตะข่ายเฮา มันบ่รอดอันตะแกรงเฮา เก็บไปหลายๆ ไปตากเหลือน้อยเดียว มื้อนั้นเห็ดสองกะตา สามกะตา พอไปตาก เอ้ย พอไปคั้นส้มยุบเหลือหน่อยเดียว พ่อแม่พี่น้อง ได้เก้าถุงหนึ่ง มันยุบจ้ะ เห็ดดำ ยุบ โอ้ย เห็ดอีก พุ้นน่ะ เต็มอยู่ข้างในพุ้นน่ะ เอ้ย หลายคักเนาะ นี่ งามงาม นี่ อ่อนๆ เลย หยุมเอา ดูขาเขาสิ ขาแบบสุดยอดเลย อุ้ย ขาแหม พุ้นนะ อุ้ย ขาแต่ละขาอวบมากพี่น้องขา ขาข่อยว่าแม่นกกตาล ขาเห็ดดำเด้อจ้ะ บ่แม่นขาเห็ดเผิ้งหวาน ใหญ่ขนาดนี้เนาะ ใหญ่มากค่ะ ใหญ่ สวย มันก็งาม อุ้ย กรอบ เสียงกรอบไหม เสียงเธอกรอบมาก ดอกอ่อนๆ บาดฟินขนาดเลย มีใครฟินมั่งจ๊ะ มาเอาอันนี้อีกหน่อยนึงมา ตรงข้างนอกนี่อีกหน่อยนึงจ้ะ สวยๆ นี่อีกมุมนึงนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวสิพาไปลุยในข้างในน่ะ ในคลิปต่อไปสิพามุดได้บัดนี้ สิพาหมู่เจ้าไปมุดเอาเห็ดเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย ตะกร้าเราเยอะแยะ เราไม่ต้องกลัววันนี้ ตะกร้าใหญ่สองกะตา เก็บกะม่วนอยู่ดอก เวลาข่อยแบกออกไปนั่นติ ส่วนแฟนมาเพิ่นก็บ่มานำมื้อนี้ แล้วว่า คันรออีกแป๊บหนึ่งฉันสิไปนำอยู่ แพทก็เลยว่า ถ้ารอฉันก็บ่รอเธอ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิมืด เราอยากมานำอยู่ แต่ว่า เราว่า รอฉันได้บ่อีกชั่วโมงหนึ่ง แพทเลยว่าเธอลีลา เธอบ่ต้องมาในฉัน ว่าซั่น มาผู้เดียวซ้ำพี่น้อง เพราะว่าแพทบ่มัก รอเดี๋ยวมันมืด ทำไมต้องรอ เธอว่าจะมาเธอก็มาเลยสิ แม่นบ่ <laughs> มาผู้เดียวสำบายใจ เก็บเก็บแล้วก็ฟ้าวเว้าฟ้าวแล้วฟ้าวเมื่อยฟ้าวเมือเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อิ้ว นี่ โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอ้ย งาม โอ้ย ข่อยสิพาหมู่เจ้าไปมุดเอาตีลังกาเอาแนวใดเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันในคลิปต่อไปเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ได้บ่นี่ ส่งเละๆ บ่เอา งามงามงาม เบิ่งติล่ะ อุ้ย เก็บคราวเดียวสวย สวยไปเลยเนาะนี่ เพราะว่าแพทเด็ดขาออกไปนำจ้ะ มันก็เลยงามเนาะ มันก็ได้บ่ไปเปื้อนคักอะแหมนี่ เวลาเฮาสิอบแห้งเฮาก็สั่นๆ ขี้ดินออกแล้วก็แต่งนิดหน่อยเนาะ เอาขาออกอีกนิดหน่อย ดอกใดที่เอาออกบ่คักอะนะ นี่ก็โอเคเลย ก็สิเฮ็ดไปแบบนี้ เพื่อเฮาบ่มีเวลานะพี่น้อง เพื่อแพทบ่มีเวลามานั่งตัดขาเนาะจ้ะเนาะ ไปละจ้ะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน เจอกันคลิปหน้านะคะ อยู่ดีมีแฮงเฮงๆ รวยๆ เนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่เว้าวกไปวนมา ว่าอยู่ดีมีแฮงก็เว้าอีกคือเก่า เห็นบ่ เฒ่าแล้วก็จังซี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ปวดแอวเด้ ไป รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายนะคะ